อันนี้อะไร TikTok มันมานเด้อ มันมานเด้อ มา TikTok พระเอกยังอยู่อยู่พี่น้อง ย่างเบิ่งงานเบิดคืนครับ นี่น้องขวัญ ขวัญชัยเพชรบ้านแพง เจ็บตา ได้อะไรแม่ ฮะ ก๋วยจั๊บรวม เขาขายบ่ ถ้วยสุด ถ้วยสุดท้ายพอดี อีจะแซ่บแท้ หอมพร้อม เออ ขึ้นฉากกันครับ ลงมาแล้วครับพี่น้องครับ
เสด็จพ่อ
ได้
อย่ายอมนะเพคะเสด็จพ่อ
ได้คู่แล้วพี่น้องได้มาลัยแล้วนะจ๊ะ
สงสารแม่เขานะ รู้ตัวแม่เขา แม่เขาเลี้ยงมาว่าไง
เอาไปสะสมแล้วเพคะ
ว่าอยากให้ลูกมีคู่ครองมีหน้ามีตาคือจังเอ้ยเขา
ว่าไง
ใช่แล้วเพคะ
และเหตุไฉนลูกจะค่อยทำแบบนี้ ตอนนี้พอท่านได้สายเอาพวกมาได้กลับเข้ามาเดี๋ยวนี้แล้ว
น้องปลายสุนะฮะ น้องปลายรุนะฮะ
เสด็จพ่อพี่คะเสด็จพ่อ
น้องปลายรุ
รจนาได้ตัดสินใจเลือกไปแล้ว
น้องปอมแปมอ่ะ
และอีกอย่าง
ยังดีนะ
ในสายตาของรจนา ไอ้เงาะแล้วมันเป็นผีบาก็ยังทุกคนว่าแล้วไม่ใช่คะเสด็จพ่อ
เอามันล่มติ
แล้วน้องรอ
อันนี้พี่แก้มสะ
มองไหนพี่คะเสด็จพ่อ
สกาวเดือน
รจนา ลูกเลยไปซื้อลูก
พี่แก้ม
มันบอก
กษัตริย์
สะ
มันบอกว่าสุดแม่
เหตุไฉนเขาจะพ่อคนที่มีหัวเราะใส่ผ้ามาเป็นคู่ครอง
เก้าเดือน
เรื่องนี้ลูกหอดใส่อ้ายไปหอดนั่น
เยี่ยว อุ้ยมันแหล่เนี่ย
เสียพ่อมึงไปพาประชาราชได้จังไหน เอาพ่อมาเลยกลับขึ้นมาเดี๋ยวนี้
นี่จะมาเลย
เสด็จพ่อไม่คะเสด็จพ่อ
โอ้ย ไล่ตา
เสร็จแล้วครับพี่น้องครับ
ค่ะ
เดี๋ยวต่อพระ
คุณจะถอดยศเด็กหญิงเล่นเล่นเป็นตัวไล่กับเป็น
รจนาไม่ถึงลูกเจ้าฟ้ามา
เดี๋ยวถ่ายมัน
แมน
ตัดแล้วขึ้น
เดี๋ยวถ่ายเด็กหญิงลงมาก่อน
เด็กหญิงเล่นเป็นตัวไล่
พ่อ
สิสิสัมภาษณ์ตัวไล่มื้อนี้แหละ
เด็กหญิง เด็กหญิงอัน
ราคาสามนมอย
แม่ไฟมันเหยียบหางหางขาด
รจนาได้เลือกผู้ได้ละน้อง
บอมันมันมันอ่ะ
พิจารณาอดสู
หรือเปล่าจ้ะ
สีสัมผัส
เอาบักดำเด้
สีสัมผัสตัวลายไหม
อผู้ให้มันขายหน้าหมู่ประชา
หางขาดอีหลีหางมันมันแบง
วันนี้เด็กหญิงอุ๋งอิงเป็นตัวร้ายนะฮะเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ตัวร้าย
ละคนในโลกทั่วฟ้า คนในโลกทั่วฟ้ามันไปอยู
ให้ฟังนะครับ
กอดเอิกเป็นคือเอ้ยเพิ่นบ่ล่ะเจ้าของ
่นทางใด
บ่ บ่ไปแล้วขมวดคิ้วไหมอหย่างวะสิ
เอาบักดับมาจากได้ให้เพื่อนใจหาย ลบแต่หน้า
เออคนละที่
คุณอา
ทำทำได้
นะจี
ให้หนีไปว่าจากนี้ถ้าเจ้าลูกบ่มากดีหนีไปเด้อจากบ้านแต่ว่า
จีบ่จีเบที่เขาก็เป็น จักแปลว่าหยังจีไว้ก่อน
คุณครูมีความคิดว่ายังไง
ก็บ่เห็น
เพิ่นพาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดคือเพิ่นเนาะ
มี
<laughs>
บ่
นางเอกฝ่ายพาเฮ็ดได้น่ะเนอะ
เฮ็ดนำแม่เพิ่น
นางเอกฝ่ายพาโกงนะวันนี้
คุณครูฝ้ายนะคะ
ได้
คุณครูฝ่ายพาโกงครับวันนี้
ครูฝ้ายไม่รู้โกงนะคะ
ทางไหนรอบแล้วโอกาสแบบนี้แหละได้
ผู้ฝ่ายเพิ่นแห่งกันในหนาเพิ่นแห่งกัน
นี่ออกจากเรื่องจากวัดกูไป
เออ
แห่งเฮ็ด
ไอ้เหี้ยจะไล่ที่แปดบ้านแปดเมืองของกูหนีไป หนีไปอยู่หุบเขาหิมาลัยหนีไปอยู่ของคนบ่ทองคนบ่เที่ยวหนีไปอยู่ห้อยป่าหน้าผมไป
ไป
สุมิตา ถอดเครื่องเกี่ยวหางของมันออกให้มันไปแต่ตัวเดี๋ยวนี้
เบื้องหน้าคนเบื้องเลยพี่น้อง
อีโตน
สังเกตสังเกตเบื้องหน้าคนเบื้องหน้าเพราะว่าเขาเขาเสียวคลิปลงเดี๋ยวนี้
อีโตน
ลูกเคยจังเมื่อน่ะกูรับอะไร
พี่แต่อีโตนแน่ แต่อีโตนแน่ เราคือตุ่มทุนสากแน่ไอ้ต้น
ส้มสั้นทำสัตว์เลย
เสด็จพ่อไปคะเฮ็ดแห้ง
อีลงไป
เสด็จ
ก็ดีอีกไหมคะ
ยังไม่พูดประกัน
เอา
เฮ็ดแห้งเลยไหมคะ
ไปเลย
เสด็จพอเสด็จพอก็จะไปอยู่แห้งจะเป็น
อีลงไปไกล มึงนี่เสียดายเหลือเกินที่มีรูปโฉมงดงาม
<laughs>
นั่นแหละไปคะแต่ว่ามึงน่ะมันสามตำ
เสด็จพอเสื้อพอยู่แห้ง
มึงน่ะมันสมสมีสมซุ่มศาสตร์ไพร
พ่อต้องไปอยู่แห้งๆอีกไหมคะ
พุ่น
แต่ว่าอีโตนเนี่ย
สมซุ่ม
อีโตนอีโตนลายไหมคะสิเดี๋ยวจะพออยู่แห้งเลยไหมคะ
น้องน้อง ถอดเครื่องราบรรณาการ
อีนี่แบบไหน อีนี่แบบไหน
ถอดยศถอดศักดิ์มันออก
ไปหมดเลย
อยู่ฝ่ายไหน
อะไรผู้ใดนั่น
อีลิลี่มึงอยู่ฝั่งไหน
ถอดถอดเลย
<laughs>
ปฏิดาไหน
ถอดเลยถอดเลย
ถอดเลยถอด
อยู่กับโรจนาถอดเดี๋ยวนี้
ถอดไม่ได้บอก
ขันอยู่กับโรจนาไม่ต้องถอด
ถอดไม่ได้บอก
ถอด จัดการ
วิอยากมึง
ถอดยศถาบรรดาศักดิ์ของมันออก
โอ๊ย โอ๊ยสุดมันเปียก
หลักเสนียดพร้อมเพคะเด็ดพี่ สาใจกูจริงๆเว้ย มึงเลือกมือแล้ว มึงก็อยู่สำนีและอีลิลี่ เก็บของจัดการไปเลยลูก อีโรจนา มึงรู้สึกถึงแกทำเข้าไป ว่าคนดี
เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ตัวโกงกันนะครับพี่น้องครับ
หน้าตาดี
เดี๋ยว ขอสัมภาษณ์ก่อนนะตัวโกงแน่เลยนี่
แล้วแม่กูก็เป็นโตโกง
ก็มาเป็นนางเอกนางเอกคนนี้ก็เป็นตัวโกง
โกง โกงไปนะเพิ่นอยุติลูก
โอ้ยไปยังสิดิ
ไอ้ถึงโรจนา
นั่นโน่น
กูเรียนรู้เนี่ยกูเมียแต่ตัว
โรจนา
ใส่พนักงานหลาย อันผู้ใดมี
เดี๋ยว
ผู้ใดมีอุ๋งอิ๋งไม่ได้ความเป็นยังไงแต่พี่น้อง
ไปสอนกันแต่เหิง ไปสอนกันแต่เหิง
นี่ไฟ
ไปสอนกันแต่เหิง
เอาเกือบนะ
มันเรียนรู้ได้โดยบนเวที
อ่ะ
นี่ไฟ
จ้า
เจ้าได้เป็นตัวโกงแต่นี่นี่ผู้ที่ได้ตัวโกง
ผู้นี้สิเรียน
ท่านเล่นจำปาซีต้นปุ๊บ
ผู้นี้อยากเล่นโกง
เขาจองคืนเลย
เอามาตายแน่ตายแน่
เขาเขาจะเอาขึ้นเนี่ยจำปาซีต้น
พี่ดา
เขาจะเอาขึ้นเนี่ย
ขันเขาเริ่มเรียงหนาสิออกฉากใด
รู้จัก
เลือกดีๆนะเลือกไฟดีๆนะลูก
ลา ลาจะอยู่ฟังแม่ไฟตลอดไปนะ
แมนอยู่ฟังเดียวกันกับแม่เขาหลอดตลอดไปนะลูก
อ่ะ
เออเยี่ยม ถึงจะว่าได้เป็นนางเอกแต่ว่าเขาก็ถูกทำได้กัน
โอเคเด้อ เออเขามา
เดี๋ยว
แล้วกันล่ะ
สู่ทำไหนเอาจับมือก่อน
อัน
tag team
เดี๋ยว
จับมือจับมือ
จับมือ tag team
เดี๋ยว
โอเค
กูมักมัก
เออ เออ
อันครับ
เอาธรรมดาจะที่ไหนล่ะ
ไหนทำให้ดูหน่อยทำให้ดูหน่อย
เออ
อ่า
เด็กปั้นอีหลี
เด็กปั้น
เด็กปั้นเด็กโรงเรียนคู่ฝ่ายอีหลี
กูมุดเขาไปปั้นอยู่ในท้องแม่หน่อยบุญ
บาด
ใจใจบ่ไปเข้าพักผ่อนเด็กๆ
เด็กปั้นเด็กปั้น
พักผ่อนยัง
เจอเลย
โอ้ยเปียงหัว
เนี่ย
โกงได้
เหนื่อย เหนื่อยอยู่นะ เหนื่อยมากยิ่งมีอุ๋งอิงออกฉากด้วยยิ่งเหนื่อย
<laughs>
เพราะว่านั่งมักผ้าออกนอกบท พอนั่งผ้าออกนอกบทแล้วก็คือ ไปทั่วทีมแล้ว
อุปกรณ์การเรียนกันหลายหลาย
เออไปญาติฮอดไม่กระบองเขา
บักงอจะได้ไว
แม่คักบอมุเจ้าว่า ลูกมุเจ้านั่นแหละ
บักงอจะได้ไว
หอดย่ำสิเกียงกันแล้ว
ไปห้าหนี
เกียงกันเกียงกัน
ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ <laughs> ลิขสิทธิ์แย่งแล้ว
ย่ำสิเกียงกัน นี้นี้ห้อง
หนีก่อนหนีก่อน เอาบ่มีแนวขายบ่มื้อนี้
ไป เนี่ยนะ ไปเป้าน้ำก็ได้ไปน้องมาบอกกันในคลิปหน้าค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
เราก็ตามมาไง
subscribe เป็นกำลังใจ
นี่
ไปนอนรอนะ
เอาวันนี้ลาไปก่อนนะครับลาไปกับตัวโกง
ไปนอนรอรอเต้ลานะลิงกังนะ
ลาไปกับตัวโกงมือใหม่นะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อาธิดาบ้านนอน ธิดาบ้านนอน